ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะพี่น้องเด้อค่ะเมื่อนี้แอดมาตามต่อเลขปูฤาษีดอนแคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งงวดที่แล้วเลขปูเพิ่นกับเขาสามโตตรงๆแข็งๆนะคะงวดนี้ก็บ่พลาดเนาะค่ะที่สิติดตามถามข่าวไปฝากไปตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งแอดได้เดินทางไปหาปูอยู่ดอนแคนปูว่า ไทยบ้านเพิ่นว่าปูมาหนองป่าเนาะค่ะแอดก็บ่พลาดที่สิติดตามถามข่าวไปฝากไปตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมาแล้วก็เห็นปูฤาษีเฮาได้ปลาหลายค่ะพี่น้องฤาษีองค์นี้แปลกก็โมค่ะพี่น้องค่ะล่องหอดป่าล่องหอดหนองน้ำค่ะพี่น้องฤาษีบ่คือหมู่เด้อค่ะแต่ ตัวเลข ตัวแนวทางเพิ่นนั้นแม่นยำคักค่ะพี่น้องค่ะบ่พลาดที่สิติดตามถามข่าวอันนี้เป็นลูกศิษย์เพิ่นค่ะกำลังเอาปลาออก อันนี้เป็นลูกศิษย์ ฮะ โอ้ค่ะพี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปาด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 พี่น้องแปดมาแห้งเด้องวดนี้พี่น้องยังไงก็แปดมาแห้งก่อนหมู่เลยล่ะนี่ แปดสองศูนย์พี่น้องอย่าลืมเด้อ
อย่าจับมันเข้า มีเอาให้ก็เจ้าซะ ถึงบ่เนาะ กินในเบอร์เดอร์อันนี้ไง
สูบ่ต้องเก็บบ่ต้องเก็บใส่เพราะว่าเอาขึ้นไปใส่ถัง
บิงบิงบิง
แห่แห่ค่ะแห่แห่แห่
หายน้ำได้ยัง
ขามานี่ก็สิมาพ่อเพจ เพจใดเนาะค่ะนี่
แฟมิลี่ครับ
โอ้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้พรพารวยสุพารวยค่ะ ค่ะพอดีเสียงเพลงมันหยับได้ก็เลยทายได้ค่ะบางหันเสียงเพลงได้ ค่ะนี่แนวทางค่ะแนวทางเป็นพวกแนวทางเมื่อนี้มันน้ำฤาษีก็เลยได้ลงมาในน้ำ
นั่นนั่นนั่น
แห่ค่ะคุณแม่แห่ ค่ะบรรยากาศตอนนี้คึกคืนค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศตอนนี้อยู่น้องน้ำคึกคืนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเหยียบก่อนกำลัง
โอ้คนนี้นับเป็นพันพี่น้องค่ะคนนี้นับเป็นพันเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะรถนี่ รอบล้อมโหยาวค่ะรถจอดนี่หลายร้อยเมตรเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้อันซ่อนอันซ่อนสงสัยปูฤาษีนี่สงสัยสิมีคาถาเป็นสังทองเลยพี่น้องเด้อ เพราะว่าทางทีมงานอื่นก็ยังท่านได้ขึ้นเนาะคุณแม่เนาะท่านได้ได้หลายทางนั้นท่านได้หลาย ทางนี้ขึ้นมาแล้วค่ะปูฤาษีดอนแคน
อ๋อไม่ถือ
อ๋อสุภารวยก็อยากจับปลาพี่น้องค่ะสุภารวยนี่บ่เคยพอปลาใหญ่ เอาไปไปเอา
ถอดเกือบ
แม่น โอ้ชอบปลาอีหลีปลาอีหลอ คนค่ะปูฤาษีวานต่ออีพุ่นพี่น้องค่ะ ค่ะแต่สำหรับตัวเลขแนวทางก็ได้มาแล้วค่ะพี่น้องได้มาแล้วล่ะค่ะ หวังว่างวดนี้ก็สิแม่นยำคืองวดที่ผ่านๆมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิอยู่ในดงในป่าในหนองในน้ำแอดก็บ่พลาดที่สิติดตามถามข่าวไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ ขอให้บอกเลขแม่นค่ะพี่น้องขอให้บอกเลขแม่น สิอยู่แจใดซอกใดเนาะค่ะแอดก็บ่พลาดที่สิติดตามถามข่าวไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องนะคะอาจสิมีเสียงรบกวนในจักหน่อยนะคะเด้อพอเด็กน้อยอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะอาจสิมีเสียงรบกวนในจักหน่อยค่ะพี่น้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องป้องไปหลายๆเด้อค่ะ ค่ะเด็กน้อยมาเชียร์ป่าพี่น้องค่ะเด็กน้อยเพิ่นมาเชียร์ กองเชียร์อยู่ข้างข้างทางนี่แหละค่ะพี่น้องข้างข้างตะฟังนี่ ค่ะคึกคืนคึกคืนค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาตามหาตัวดีตัวเด็ด แล้วก็ได้ช็อตเด็ดไปฝากพร้อมค่ะพี่น้อง อ้าวหมานี่แล้วค่ะพี่น้องค่ะปูฤาษีเฮาพอจะลงน้ำไปกับหมาเลยพี่น้อง ไปใส่ ใส่ใส่อยู่ใส่ ใส่แม่ บ่เอาขึ้นฟังแล้วติ โอ้ได้ข่าวว่าได้ปลาบักร้อยโลพี่น้องอยู่ทางพุ่นฮะ บ่ อืม บ่ อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะสี เลือดสีสมๆมันบ่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอดสิพาย่างไปเบิ่งนะคะพี่น้องเด้อค่ะ หวยนี่อันนี้มันคือว่าใส่คาถาสังท่องแน่นี่นะ
ดิฉันก็ไม่ทราบ
คาถาเรียกป่าคาถาเรียกป่า เอาเขาไปรุ่นกันพี่น้องคือเสียงเป็นตะมวนแท้ อืม โอ้มวน ค่ะตอนแรกย่างมาบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า เขาเจ้าเปิดเพลงเสียงดัง วันนี้บ่มีเสียงเพลงแล้วก็เลยมาเก็บภาพให้ฝากต้อนพี่น้องค่ะ โอ้ ค่ะห้วยเฮารอดไปนี้ได้อยู่บ่นี่ โอ้เอาเด้อค่ะบ่ได้รอด บ่ได้รอดข้าวผ่าเด้อพี่น้องรอดข้าวสะดุ้ง เดี๋ยวแอดพาไป จุดจุดส่วนส่วนกลางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอากราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะวินหัวก็ได้ โอ้บักหอยคมนี่เขาเจ้าบ่เอาเลยพี่น้องเขาเจ้าเอาแต่ป่า อ่ะมาเบิ่งอันนี้จุด ค่ะผู้ใดอยากซื้อปลาก็มาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะ เจ็ดโลร้อยหกโลร้อยพี่น้องค่ะ เจ็ดโลร้อยหกโลร้อย อ๋อ โอ้ เอา ค่ะมาเด้อพี่น้องอันนี้
อันไหนจ้า
โอ้อันนี้มี หาขึ้นมาก็มีผู้ซื้อความนะคะพี่น้อง โอ้ค่ะ
ข้าวปลาค่ะ
ขายจังไหนคะนี่ขายจังไหนนี่ เจ็ดเจ็ดโลร้อย
จ้าหกโลร้อย
หกโลร้อย
อะไรครับร้อยนะครับ
อืม
สองร้อยครับ
โอ้
ไม่ต้องบอกว่าถูกเดี๋ยวแถมให้เอง
ครับผม
อืม
หกโลนะครับ
เจ็ดแต่ว่าขีดหนึ่ง
โอ้ยเอาเบื้องหน้า
โอ้มันได้มากกว่านั้นล่ะ
มันได้หลายกว่าอันเจ้าว่า
อืม
ที่เห็นปลาตะเพียนอยู่ลุงนั่นน่ะ
อ่ะ
ลุงข่อยเห็นปลาตะเพียนอยู่
โอ
อยู่ทาง้ใต้ใต้ใต้อันนี้
อืม
เออมีอยู่เคียงมานำเอาผสมกัน
ปลาตะเพียนอยู่ในหันละนี่นี่นี่
อืม
เออเคี่ยว
อันนี้ตัวนึงหันแปดโลอีกตัว
อืม
ใครจะเอาอะไร เคี่ยวออกมาใส่กัน
อ่ะ อ่ะ
เออเคี่ยวออกมา
โลละสิบกว่าบาทพี่น้องค่ะโลละสิบกว่าบาท
ข่อยบ่เอาได้ปลานั่น
ไล่สดเอื้อนพี่เอื้อนน้องสองคน
อืม
สองเที่ยงหมู่บ้าน
อืม อืม
ราคาสองร้อยบาทพอกันอีกครับบ้านไผ่จานเด้อคือกันนี่ละแต่ว่าเป็นป่าใส่ใหญ่กว่านี้
อืม
ราคาสองร้อย
ประมาณนั้นอ่ะ
ไผ่จาน
อืม
ครับผมแม่พลอย
ตัวละเศร้า หาตัวลอย
กามา ถ่ายวิดีโอคือกันผู้ใดสิ อยากเบิ่งวิดีโอเต็มก่อนโยกเต็มกะแม่พลอยแฟมิลี่ครับ ในอีสาน
ขัดนะลุง ยกยกลง เอาแต่
ที่ว่าถอดเกลือบุญบ่
เอาปลาตะเพียนขึ้นมาให้น้ำ
เอาถอดลงโลดถอดลงเรียกเอาโลด
เอ๊ะ
แค่เดียวไหม
หมู่เดียวกันแหม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทางเพจค่ะค่ะอันนี้พรพารวยสูพารวยนะคะเด้อเนี่ยค่ะ
สวัสดีครับผมอเล็กเด้อ อันนี้อเล็ก
อเล็กปะค่ะค่ะ
สะดุ้งมันนะผู้จัดน้อง
ผู้จัดน้อง
ครับไล่สดดีๆแหละ
ออก ออกจากนี้ไปไสต่อปะค่ะ
กาออกจากนี่กับวันที่แปดตำบลโพธิ์ศรีสำราญครับแต่ว่าอเล็กบ่ได้ไปเด้อแต่ว่าเอาประกาศประชาสัมพันธ์ซอยอีพอยี่บัวจัดน้อง
พ่อสี ค่ะ โอ้ค่ะ
กาวันที่สิบสองกับของอเล็กครับบ้านไผ่จันทร์ป่าหกปี
ป่าหกปี
ราคาสองร้อยบาทครับ
ราคาสองร้อยบาท
ครับบ้านไผ่จันทร์ตำบลคอใหญ่
ค่ะ
อำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีเฮานี่ล่ะ
ก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่สิอยู่ในเขตกูแก้วเบิดเนาะค่ะเนาะ
ครับผมกับมีเขตกูแก้วเขตในเขตอุดรเท่านี่แหละครับ
ค่ะ
ครับ
เอาขอย้ำอีกเทื่อนึงนะค่ะ
ครับเอาย้ำอีกเทีนึงเด้อพี่น้องวันที่สิบสอง
ค่ะ
อ่าบ้าน ไผ่จานตำบลคอใหญ่อำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
ราคาค่าลงก็สองร้อยบาทครับมีปลาบึกปลาสวายตองกายยี่สมนวลจันทร์
ค่ะ ค่ะผู้ใดสนใจเฝ้าเฝ้าเลย
ครับผู้ใดสนใจก็โทรหาอเล็กก็ได้หรืออีพ่อสร้างก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นอีกอย่างอีกน้องหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบสองครับ
ค่ะ
อ่าบ้านน้องเม็กตำบลน้องเม็ก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีกับราคาสองร้อยบาทคือกัน
โอ้ค่ะ อันนี้ทางสีสีอยู่ไกลทางบ้านแอดอยู่อันนี้
ครับผมก็คือ
อืม
ไปรุ่นปลาเบิกใหญ่ครับมีไส้ร้อยห้าสิบโลขึ้น
โอ
ครับไป้รุ่น
ค่ะผู้ใดพลาดคลิปนี้ถือว่า
ครับ
พลาดเลยนะเสียดาย
ครับเอาไปรุ่นกันครับ
ค่ะอ๋อขอบคุณนะ
เอาสำหรับมื้อนี้กันราคาสองร้อยบาทก็ได้ทุกคนอยู่มื้อนี้
ค่ะค่ะเนาะค่ะ
เออ
ค่ะผู้ใดปนเนาะสั่นเต็มลำเรือเนาะ
ก็ได้ปน <laughs>
ค่ะวันนี้อันนี้ทางช่องก็ขอบคุณอเล็กหลายๆด้วยค่ะเด้อค่ะค่ะค่ะ
ครับ ครับผมครับครับผม
เอาใส่น้ำกันเลย
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับ ไอ้สำหรับ สำหรับผู้มักข้อป่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้มักไป ว่านปลาบึกไปยังก็อย่าลืมนะคะเด้อค่ะอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะได้แจ้งจากอาเร็กนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นก็มีทางเพจ นี่แหละค่ะผู้ใดสนใจก็อย่าลืมนะคะคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะพี่น้องค่ะพลาดบ่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับข้อป่าเนาะค่ะพี่น้องข้อ มักหาปลาเนาะค่ะพี่น้องกับไปได้นะคะตามที่เพิ่นแจ้งเลยค่ะพี่น้องเด้อ โอ้พุ่นนะพี่น้องโอ้ ค่ะปลานี่ตึกขึ้นมาได้นี่กะโลละสิบกว่าบาทนึงนะพี่น้องนะ ผู้ใดบ่ตึกปลาบ่เป็นไปทาซื้อเอาก็ได้พี่น้องค่ะไปทาซื้อเอารถนะคะ อ่าไปทาซื้อเอาเลยได้เด้อค่ะพี่น้อง อืม อืม เอาเบิ้งนะคะพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เบิ้งจะจะสดสด ปุ๊บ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 มาล่นกันพี่น้อง บ่ได้ค่ะอันนี้บ่ได้ ไปต่อพี่น้องไปต่อ เปิดลูกหลาเอานี่ของแม่พรนะครับของหนูอะไรลูกทำอะไร เออค่ะค่ะ ครับโอ้น้องคนเจ๋งนะคะ โอ้สุด โอ้สุดยอดสุดยอดลูกสุดยอด เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่พรกับแม่สุพารวยนะแม่เด้อลูกเด้อค่ะขอบใจจ้า โอ้คุณน้องเพิ่นบ่นี่
เช่าถือกะละปลา
โอ้
ขึ้นซะลูก
อายุคือไปแท้ไว้แท้มันห่อนบ่ โอ้ โอ้น้ำมันเลิก
จ้าข้าวน้ำหอมปั่นค่ะ
อ่าฮะฮะอยู่จุดใดฮะต้องอยู่จุดนั้นติ
ต้องอยู่หันดิ
โอ้ค่ะ
โอ้ยยังไหวบลานะจักศอก
อืมเก้าศอกโอ้ยกสะดุ้งเก้าศอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อน้องเฮา
ได้จักโตอะไรแล้วลูก
โอ้โอ้ยน้องก็มีฝีมือ <laughs> หนู น้องอะไรครับลูกน้อง นะ น้องเวียโอ้น้อง
กับปิ้นหนามาจังสี่ตัว
<laughs> น้องเวียเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายไปท้ายทั้งนี้ลูกโอ้สุดยอดอันนี้ผลงานของน้องเวียค่ะพี่น้องค่ะบ่น้อยหนาผู้ใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ อ่าผลงานของน้องเวียบ่น้อยหนาผู้ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องคุณนะ โอ้ถือว่าคักอยู่ค่ะนี่
ไปลากขึ้นซะลูก บ่ถือ
อืมอืม
เดี๋ยวจะเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวมาฆ่าเพิ่น
<laughs> เอานี่ค่ะน้องเอา น้องเวียเก่งมากครับเก่งมาก อืม ค่ะว่าเป็นยังว่าเป็นยังค่ะ อ่ะน้องเวียจับจับปลาไปใกล้ๆน้องเวียนะลูก เออ เออเอาเอาย่างหน่อยๆก็ได้ลูกมันหนักเดี๋ยวมันสิบ่เห็นตัวปลา โอ้ค่ะนี่อันอ่ะลูกเอายก เวียเวียทำงี้ด้วยลูกเออโอเคโอเค
มาย่อ
<laughs>
ไปเฮ็ดผู้เดียว
เอออย่างนั้นก็ได้ลูกโอ้ เอานิดเดียวลูกพอเห็นปลามันหนักแล้วลูกนะ อ่าอันนี้ผลงานของน้องเวียได้หนึ่งตะกร้าเลยนะครับเด้อเอาน้องเวียยิ้มหน่อยลูกทางนี้ลูกทางนี้เออโอเคค่ะเออเก่งมากลูกเก่งมาก อ๋อสุดยอดสุดยอดค่ะอู้น้องเก่งมาก ชมกันต่อพี่น้องชมกันต่อ โอ้น้องเพิ่นก็ได้เต็มกระตาเลยได้อพี่น้องเด้อ ได้เต็มได้เต็มถุงไปเนาะ <laughs> โอ้กลับมาเบิ่งฤาษีต่อพี่น้อง เมื่อ โอ้ค่ะ สูตรโทรศัพท์ เอฟ ซี เอารุ่นฤาษีห้าค่ะพี่น้อง เอากาแฟแม่ให้ในเบิด ค่ะฤาษีเนี่ยรู้สึกสิมีคาถาก็หมู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
แม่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 พี่มาแม่พี่เร็วมา
คนอื่นเขาจะยังบ่ได้หลาย เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งฤาษี
ลงมาพี่ลงมา
รู้สึกว่าสิมันอยู่แต่ผู้เดียว
เร็ว ฮะ ยังก็
หนัง
เอาปลาขึ้นไปเก็บก็ท่านแล้วอยู่
<laughs>
คุณน่ะ
โอ้ บาทนี้ฟ้าวพี่น้องบาทนี้ฟ้าว
บางอย่างนี่ก็ขึ้นมาประมาณ
บ่ โอ้ฤาษีน่ะได้เจ็ดตัวโอ้ งานนี้บ่ได้จับพี่น้องแต่ว่าหมาน อ่ะลุ่นลุ่นไปกันพี่น้องลุ่นไป เอาเอาฤาษีนี่ล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งฤาษีจะเข้า
รู้สีหมันก็มั่วมีผู้ลงยางว่าสงสัยอยู่คนละหนองนี่แต่ตัวน้อยๆผมได้ตัวบางใหญ่ว่าซั่นเนี่ย
<laughs>
สงสัยผมผมมากันคนละหนองว่าซั่นเนี่ยผมปลา ตัวน้อยๆเต็มอยู่
โอ้ยังกับบ่อนบึมบั่มบั่มเบิดขึ้นนะปะ
อ่า
แล่นสวด
อืม
ปีบ
ช่วงล่อรุ่นฤาษีพี่น้องกับเบิ่งตัวเลขแนวทางค่ะตอนเพิ่นเอา ค่ะเอาเบิ่งเบิ่งฤาษีกับพี่น้อง อืม ค่ะช่วงล่อรุ่นป่ากับฤาษีพี่น้อง
น้องการ น้องการ
อืมค่ะพี่น้อง แปดสองศูนย์ห้าห้าสามหกค่ะพี่น้องค่ะแปดสองศูนย์ห้าห้าสามหกค่ะพี่น้องค่ะ
เอาให้อยู่
นั่น ใครนกจังไดบักปางแม่มันย้อนเลยเฮ็ดหยัง เอาลงมาพี่เร็ว เอาเอากระติกน้ำก็ได้ลงมาให้แม่พี่เร็วนี่
น้ำแข็งพ่อบ่ล่ะ บ่
เอากระติกน้ำกับอันนั้นลงมาพี่
เบิ่งแล้วมันจะเป็นแต่ว่าพ่อ
นี่
เขาบ่มาขายน้ำแข็ง
อืมคุณลองคนต่อได้เจ็ดโลแล้วไม่เชื่อคน
โลร้อยสิบโลร้อยก็ขายเนาะเขาขายว่าสิบโลร้อย
อืม อืม
ขายเหมือนหลายสมมุติอยากขายมันได้หลายๆ
อืม อืม
อันนี้จะไปจังไหนกินนะ
บ่รู้คือกัน
ว่าถอดทางไหนเว้ย
ไปไป
น้ำเลยสิละลายก่อน
ค่ะคลิปนี้พิเศษได้จักหน่อยเด้อค่ะผู้มักป่าก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะพี่น้องสำหรับงานต่อไปก็มีแกงไปในคลิปแล้วเนาะค่ะวันใดวันใดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับข้อแฟนคลับที่ว่ามักตึกสะดุ้งมักว่านแหเนาะค่ะก็พลาดบ่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อค่ะพลาดบ่ได้ค่ะ ค่ะได้ข่าวว่าสองสามไฟไฟที่สามนี่น่าจะอยู่หนองเมฆหนองหานเฮาไกลๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะสอง
เออเย่เราบอก ขี่วิ่งควายแล้วไปก่อนกันนะ ไปทางไหนล่ะมิแต่ ก็อยากอยาก แมงอยากเล่นน้ำก็อยาก เอาหัวที่ลอย
ค่ะมีพ่อตาเสื้อสีแดงๆค่ะพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นไอ้ปูฤาษีวานใดเพิ่นก็วนวานอยู่นำกันล่ะพี่น้องแต่ว่ามันปานไปไสเบิดมันคือเลือกแหเขาแท้เนาะพี่น้องเนาะค่ะพ่อตาเพิ่นว่าค่ะพี่น้องค่ะสงสัยปูฤาษีเฮานี่ต้อง มีหยังจักอย่างค่ะพี่น้องค่ะ
ตีกูรุด โอ้ยถือกระติกไว้ บ่ได้ห่วงน้องเลยอย่าเฮ็ดกระติกเฮียเด้อ
ไปยังละหันพากันไปยังละหัน พี่แพ้เล่นบ่ คนกวนพี่น้องคนกวน ต้องรอ
เป็นแหเฮาคือเป็นสิน่ะ
พี่ลงมาพี่แล้วเร็ว
แหหวานเฮาไป
ค่ะเดี๋ยวแอดสิ
บ่การดอกปลาไม่นะ
คลิปนี้สิจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่มักตึกแหตึกสะดุ้งเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นมักหาปลาเนาะค่ะซอยกดไลค์กดแชร์รัวๆให้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ